มีถามเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะพูดคุยกันกับคุณธวัชชัยอัศวพรชัยจากบริษัททรัพย์ เอ เอส แอล พี่หวานสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมครับ
พี่หวานประเดิมวันแรกของจันแรกจันแรกของเดือนสิงหาคมผันผวนอยู่พอสมควรเหมือนกันเนาะ
ครับผันผวนอยู่มากพอสมควรเลยก็ลงลงไปติดลบนะลงไปลบประมาณ ห้าจุดหกห้า แล้วก็บวกขึ้นมา หกจุดเจ็ด ก็แกว่งตัวอยู่ประมาณสัก สิบจุด สิบเอ็ด จุดแถวๆนี้นะไม่ไม่ได้เกินกว่านี้เป็นต้นไป นะครับก็มีเอ่อตอนเช้าอย่างอย่างวันนี้การบินไทยเข้ามาก็สร้างสีสันให้กับตลาดได้ ในระดับหนึ่ง
อืม
นะครับสร้างสีสันในเรื่องราวของการเล่นเก็งกำไรคือขึ้นไปไฮอ่ะนะครับแล้วก็ถูกขายปรับตัวลดลงมาถึงแปดบาทห้าสิบห้าสตางค์ ขึ้นไปไฮถึงสิบเอ็ดบาทแล้วก็ลงมาแกว่งตัวอยู่ตรงนี้ยังยังเป็นหุ้นที่ เอ่อมีลักษณะที่เป็นขวัญใจของการเก็งกำไรอยู่มากพอสมควรนะ วอลุ่มเทรดกันไปตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เนี่ย สามพัน กว่าล้านก็ถือว่าใช้ได้เลยล่ะ
อืม
นะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็เม็ดเงินบางส่วนก็เข้าไปหันหันเข้าไปเทรดเทรดระหว่างวัน ในการบินไทยอยู่พอสมควรแต่ตัวอื่นก็ก็ก็ถือว่ายังโอเคดูดีอยู่นะอย่างเช่นกรณีของเดลต้า เอ่อที่ที่ดึงดัชนีขึ้นมาเนาะปีเอ่อบำรุงราษฎร์อย่างเงี้ย นะครับบำรุงราษฎร์ก็ดึงดัชนีขึ้นมาได้ได้ได้ดีพอสมควรครับ
อืมก็ ต้องเป็นต้องเป็นอะไรจันแรกที่มีสีสันพอสมควรกับการกลับมาเทรดของการบินไทยด้วยนะคะ อ
สีสันหืวือหวาเลยล่ะ
ม <laughs> take off สักไกลเลย take off สักสิบเอ็ดบาทเลยนะคะ
อ่าใช่ เทค ก็ถึงช่วง landing ลงมาเดี๋ยวก็อาจจะต้องรอดูว่า landing เสร็จแล้วเติมน้ำมันเสร็จแล้วจะจะเหินต่อขึ้นไปได้ไหม นะครับเพราะเขาลงมาแปดบาทไง ใช่ไหมแปดบาทห้าสิบห้าตอนนี้เก้าบาทห้าสิบห้าเก้าบาทห้าสิบละ
อืม ค่ะ
อืม
อ่ะงั้นเรามาดูกันที่คำถามที่ผู้ชมถามเข้ามาในหุ้นรายตัวเลยนะคะ พี่หวานขออนุญาตดูในใน mai ก่อนเนาะหุ้นตัวแรกตัว K ค่ะ
ครับ
K Kingman
ตัวตัว K เหรอฮะ K K โดดๆเลยนะตัวเดียวนะ
K โดดๆ K โดดๆ อืมเวลา sideway ก็ sideway นานๆนะพี่
นานนะนานฮะอือฮึ นานอยู่พอสมควรเลยตัวนี้ เพราะงั้นเองเนี่ยคือคือคือเขาก็ยังไง volume การซื้อขายที่เยอะที่สุดแท่งเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ย มีไม่กี่หุ้นเองอะใช่ไหมฮะก็ก็ถือว่าค่อนข้างจะน้อยอะ
อืม อืม
นะครับเพราะสภาพคล่องเขาหายไปเลยก็โค้งขึ้นมาก็รอให้เขาจบรอบก่อนแล้วก็ซื้อซื้อแถวๆนี้ นะครับแต่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าอย่างตัวเนี้ย เข้าใจเข้าใจว่าเอออย่างเนี้ย เนี่ย volume การซื้อขายมันน้อยมากนะ ใช่ไหมฮะ เนี่ยเยอะที่สุดคือหกแสนเก้าแล้วก็เทรดกัน เนี่ย หายไปช่วงสองสัปดาห์กว่าๆสักเออประมาณเดือนนึงอะ
โอ้เวลาไม่เทรดเขาไม่เทรดเลยนะเนี่ย
นะครับเดือนเจ็ด ใช่เวลาไม่เทรดไม่เทรดเลยแต่เวลาเทรดทีนึงก็ก็จะกระตุกหวือหวาสักนิดหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมฮะ high กับ low เนี่ยเห็นไหมหนึ่งสองแปดหนึ่งสองศูนย์อย่างอันนี้ก็หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าเงี้ยอ่ะใช่ไหมฮะมันก็จะหวือหวาขึ้นมา
ค่ะ
เพราะงั้นซื้อขายก็ต้องมีความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับแล้วก็สภาพคล่องเขาน้อยอะนะครับสภาพคล่องน้อยปุ๊บก็ต้องก็ต้องรอรอบ
อืม
นะครับรอรอบที่ชัดเจนมากเลยหุ้นหุ้นหุ้นแบบนี้มันจะต้องเป็นรอรอบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าลงมาจุดนี้จุดนี้
ค่ะ
จุดเนี้ยมันก็จะมีจังหวะออกของขึ้นไปได้เหมือนกัน แต่ซื้อซื้อก็ยากขายก็ยากนะต้องบอกก่อนนะ
อืม
ต้องรอให้เขามาเล่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมามาอย่างเงี้ย
คือนานๆจะมีวอลลุ่มสักทีหนึ่งนะคะ
ใช่ไหมฮะอืม ครับใช่เนี่ย
อาจจะต้องอันนี้ต้องต้องตามด้วยต้องต้องเพิ่มเป็นเพิ่มเป็นจุดเฝ้าระวังไปด้วยนะคะ
เนี่ย ครับ
ค่ะ เค ที เอ็ม เอส ล่ะคะ
เค ที เอ็ม เอส เนี่ยเขาก็ sideway up ขึ้นไปอย่างนี้นะเห็นไหมฮะ sideway up ขึ้นไปเดี๋ยวขอตีเป็น trend line สักนิดหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าหลุดแล้วหรือยังนะ โอเค ได้มาเส้นหนึ่งแล้วก็ขออีกเส้นหนึ่งแล้วกัน โอเค เอาเส้นนี้ดีกว่านะก็คือก็คือเขาก็ยัง sideway อยู่ในกรอบนี้ได้ได้ค่อนข้างจะดูดีอยู่สักหน่อยหนึ่งนะครับ
เหมือนจะพยายาม sideway up อยู่เนาะ
เหมือนจะอ่าใช่อยู่ในกรอบของ sideway up เพราะงั้นเนี่ยระยะสั้น short term เลยนะมันจะมี double bottom อยู่ตรงนี้ นะครับ หนึ่งจุดสอง จุดตรงนี้ก็คือหนึ่งบาทเก้าสิบหกสตางค์หนึ่งบาทเก้าสิบหกสตางค์จะเป็นจุดรับที่สำคัญนะถ้าหลุดลงมามันเป็นถือว่าเป็น sell signal สั้นๆนะครับก็จะไหลลงมาอยู่ที่ประมาณหนึ่งบาทแปดสิบเก้าสตางค์
ค่ะ
เพราะงั้นหนึ่งเก้าหกนี่จะสำคัญแล้วระยะ short term นี้นะครับถ้าหนึ่งเก้าหกยืนได้แข็งแรงดีก็โอเคดูดี
อืม
นะครับนะฮะก็น่าจะ sideway ออกด้านข้างได้แต่ถ้าสมมติว่าเขาหลุดเนี่ยก็จะเป็น sell signal แต่ก็อย่างที่ได้เรียนไปคือ volume การซื้อขายมันก็ค่อนข้างจะบาง ใช่ไหมฮะมันก็จะ sideway อย่างเงี้ยนะครับ sideway อย่างนี้มากกว่า
ค่ะ
จะตีเส้นหนึ่งไว้นะ เผื่อเขาหน้าถามกัน
อืมจริงๆอะ sideway up กำลังกำลังเกือบเกือบจะดูดีนะคะแต่ว่าแท่งแดงพอตอน sideway ออกข้างๆนี่แดงหมดเลยเนาะ
ใช่ก็มีแรงขายออกมาแค่นั้นเองแต่อย่าลืมว่ามันซื้อขายกันน้อยอ่ะถ้าคุณเข้าไปดูอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ ซื้อขายกันบางมากเลยสามหมื่นสูงสุดน่าจะสามแสนกว่าหุ้นตรงเนี้ย ใช่ไหมฮะ เนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแสนแสนแต่ตอนหลังมาเริ่มแผ่วเริ่มซาลงละหลังจากที่เขาขึ้นไปเล่นด้านบนช่วงด้านบน ใช่ไหมฮะเล่นอยู่ในช่วงด้านบนนี่มันก็จะบางลงละ วอลุ่มการซื้อขายก็จะบางลงมาเยอะเลยนะครับ
อืมค่ะ อ่ะอันนี้ เอ ยู อีกตัวหนึ่ง เอ ยู อีกตัวหนึ่ง
เอ ยู เหรอฮะ after you ใช่ไหม after you เป็นโดจิคือคือลงแล้วเป็นโดจิอย่างเงี้ยเนี่ยสิ่งสิ่งที่เราต้องมองก็คือถ้าถ้าลงมายาวๆอย่างนี้นะจากเจ็ดบาทลงมาปิดอยู่ที่หกบาท หกบาทห้าสิบห้าสตางค์เงี้ย รอบต่อไปเนี่ย เราต้องหา support และ support ก็จะเห็นได้ว่าหนึ่งสองตรงนี้ อันนี้จะเป็น triple bottom หรือเปล่า นะครับ ถ้าถ้าสมมุติว่าเขาเป็น triple bottom ได้ถือว่าดีเลย เปลี่ยนเป็นเส้นสีขาวสักนิดหนึ่งเพราะงั้นเนี่ยถือหรือซื้อเล่นรอบเมื่อยืนเหนือกว่าช่วงของหกบาทสามสิบห้าสตางค์ได้เท่านั้นหลุดเป็น sell ขายเลย คือ doji ตัวนี้เองเนี่ยต่อจากแท่งเทียนตัวนี้เนี่ยมันมีความหมายอยู่สองนัยยะ นัยยะหนึ่งคือพักตัว
อืม
เพื่อที่จะเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบ อีกนัยยะหนึ่งก็คือพักตัวเพื่อที่จะลงต่อ มันมีสองนัยยะนะ
อืม
เพราะงั้นมันห้าสิบห้าสิบไงพอเป็นโดจิเนี่ยเขาถึงบอกว่ามัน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 มีมีความน่าจะเป็นอยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นพอห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราต้องหา support ให้ได้ support ที่ใกล้ที่สุดก็คือสอง bottom นี้
ค่ะ
ใช่ไหมหกสามห้าห้าเป็น key keyword สำคัญเลยแล้วก็เป็นจุดรักษาวินัยทางด้านเทคนิคหลุดก็เป็น sell เนี่ยมันก็จะไหลลงมาตรงนี้ต่อ
อืมค่ะ
ก็คือห้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์นะถือหรือซื้อเล่นรอบเมื่อยืนเมื่อยืนตรงนี้นะหกสามห้าได้เท่านั้นนะต่ำกว่า sell อย่างเดียวเลยขายอย่างเดียวเลย
<laughs> ค่ะ เอามาที่การบินไทยบ้างเข้ามาเทรดวันนี้วันแรก ถ้าจะเก็งกำไรรับที่เท่าไหร่ดีวันนี้เขาเปิด gap ขึ้นไปเลยแต่ก็ต้องคือคือหลังจากที่เขาอยู่เทรดไปสี่ปีเปิด gap วันนี้ไม่แปลกนะคะ
เปิด gap วันนี้แปลกไหมก็คือ คือคือคือมัน
เพราะว่า ราคาปิดครั้งสุดท้ายที่สามบาทสามสิบสอง
อย่าง คือมันเป็นการเล่นเก็งกำไรไง คือสมมติว่าครั้งครั้งที่แล้วปิดเท่าไหร่นะคุณคุณจอย
สามบาทสามสิบสองค่ะเมื่อสี่ปีที่แล้วอืม
สามจุดสามสองเนี่ย แล้วเขาก็แปลงสภาพแปลงนู่นแปลงนี่ไปหักกันกบไปมันก็จะต้องหาค่าเฉลี่ยมานะครับเราเปิดมาตรงนี้แล้วทิ้งดิ่งลงมาตรงนี้เพราะงั้นเนี่ยณตอนนี้เองเนี่ยเห็นไหม อันนี้อันนี้ก็เรียกว่า scissor ถูกไหม scissor มันต่ำกว่าครึ่งหนึ่งลงมา แล้วก็ก็ปรับตัวแล้วลงมาต่อเนื่องอันนี้มันเป็น long back แล้วก็มาตัวนี้มีดีดกลับขึ้นมาเพราะงั้น support ที่สำคัญที่สุดคือเก้าบาทละ neckline ตรงนี้ละ เก้าบาทนะ นี่เป็นรายนาทีนะครับนี่เป็นห้านาทีนะ
<laughs> วันนี้เขาเพิ่งเข้ามาตั้งแต่ช่วงเช้าก็เลยอาจจะต้องย่อย
โอเค
time frame มาหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่เห็นโครงสร้างเนาะ
อืม ถ้าใครจะเล่นเก็งกำไรในช่วง short term เนี่ย นะครับ short term เลยนะ คือรายนาทีนะคุณต้องเข้าใจนะ ถ้าถ้า sell ก็คือ sell ถ้า buy ก็คือ buy แค่นั้นเอง ก็คือก็จะมี support อยู่ตรงนี้ ประมาณเก้าบาทห้าสิบตังค์เก้าบาทห้าสิบห้าสตางค์เดี๋ยวดูซิการบินไทยตอนนี้อยู่ที่ไหนเก้าหกศูนย์ เก้าหกห้า ก็จะอยู่ตรงนี้แหละเก้าบาทห้าสิบตังค์เก้าบาทห้าสิบห้าสตางค์ถ้ายังยืนแถวๆนี้ได้มันก็ยังแกว่งตามเส้นนี้ขึ้นไปได้ แต่ถ้าวันเขาหลุดออกมานะ ไม่รู้ว่านาทีที่เท่าไหร่นะ นะครับ test test แล้วยืนต้องยืนให้ได้ แต่ถ้ายืนไม่ได้เป็น sideway ด้านข้างไปเนี่ย มันก็ยังมีจุดเดิมอยู่ก็คือเก้าบาทห้าสิบตังค์ ที่เป็นจุดรับที่สำคัญเป็น
อืม
neckline เขาก็ห้ามหลุดอยู่ดีอะ เพราะงั้นไม่ว่าจะ
ค่ะ
sideway หรือจะไต่ตามเส้นนี้ขึ้นไปก็ต้องห้ามหลุด เก้าจุดเก้าจุดห้า ถ้าหลุด เก้าจุดห้า เขาจะมาหา low ตรงนี้กับ low ตรงนี้ทันทีเลย อันนี้เป็น pure technical แล้วกัน แต่ส่วนด้านของปัจจัยพื้นฐานก็รอ คือคือมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอะนะครับพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วก็ก็อยู่ที่แผนในอนาคตข้างหน้าว่าเขาจะสามารถสร้างได้ไหม barrier ต่างๆที่เคยเป็น ที่เคยขัดขวางกำไรนะ barrier เหล่านี้มันเป็นค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายที่เขา
ค่ะ
ที่เชื่อว่าถ้าเป็นเป็นบริษัทการบินไทยแล้วเขาก็ไม่ willing ไม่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 เต็มใจที่จะจ่าย มันถูกตัดออกไปเยอะไหมถ้าตัดออกไปเยอะจริงๆแล้วมันไม่กลับเข้ามา
อืม
อันนี้ถือว่าดีนะ อันนี้นี่ผมพูดแค่นี้พอ
ค่ะ
นะครับ ส่วนส่วนในเรื่องราวของ การที่จะเพิ่ม กองบินอะไรต่างๆเนี่ย ถ้ามี barrier ในการการเพิ่มกองบินต่างๆ ได้น้อยลง อันนี้ก็ถือว่าดีนะ อันนี้ก็ถือว่าดีก็อยากจะทิ้งไว้แค่สองประเด็น ส่วนอย่างอื่นผมเชื่อว่า ผู้บริหารเองเนี่ยยุคยุคใหม่เนี่ย แล้วมันเป็นยุคอินเทอร์เน็ตด้วยรู้ แป๊บเดียวรู้ถึงกันเนี่ยเขาก็ต้องก็ต้องทำให้ดีอะนะครับก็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 ต้องต้องต้องทำให้ดีแล้ว
<laughs>
แล้วก็เชื่อว่าดีจริงนะครับอืม
ค่ะ อ่าถามถามคำถามคุณผู้ชมบ้างนะคะ
ครับ
เอ็น แคป เอ็น แคป น่าสนใจหรือเปล่า
เอ็น แคป เหรอ
ค่ะ
เอ็น แคป เนี่ยเขามี support อยู่ในช่วงของ คือตอนเช้าเขาไหลลงมาเนาะว่าทำจุด จุดต่ำใหม่กว่าลงมา แต่ก็รอบก่อนหน้านี้เขาทำจุดต่ำอยู่ตรงนี้อยู่ที่สองแปดสองรอบนี้เขาทำเป็น doji นะ เพราะงั้นรอบนี้เนี่ยถ้าเขาทำไม่ได้สร้างจุดต่ำใหม่กว่าสองแปดสองเอ่อสองแปดหก ระหว่างวันวันนี้ เอ็น แคป นะ ก็มีโอกาสที่จะเป็น key reversal กลับขึ้นไปได้ ก็อาจจะไปขึ้นไปได้ ก็แนวต้านจะอยู่ตรงนี้ประมาณสามบาทสิบตังค์ นะครับ เพราะงั้นตอนนี้เนี่ยให้ sideway อยู่ระหว่างสองเก้าหกกับสามบาทสิบตังค์อยู่ตรงนี้ก่อน ครับน่าจะแกว่งตัวอยู่ตรงนี้นะ ขอตีเส้นเก็บไว้นิดหนึ่งแล้วกัน ตรงนี้ นะครับสองแปดหกนะ
ค่ะ
แล้วก็แนวต้านด้านบนก็จะเป็นสามบาทสิบตังค์
อืม อ๋อเขาก็ทำกรอบชัดอย่างนี้มาสองอาทิตย์แล้วนะคะ
อ่าเป็นกรอบนี้ก่อนถ้าเบรกสามบาทสิบตังค์นี่ถือว่าดีช่วงที่เขาถูกขายออกมาเนี่ยเขาเขาเขาเล่นกันมาโดยตลอดช่วงนี้ที่ถูกขายออกมาเนี่ย value การซื้อขายน้อยลงวันนี้ยิ่งน้อยใหญ่เลยก็รอดูทิศทางตลาดถ้าทิศทางตลาดดีก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปได้
อืม
นะครับแต่ถามว่าถ้าลาก trend line ตัวนี้เขาหลุดแล้วหลักเขาก็ sideway ด้านข้างเพราะงั้นจุดรับที่สำคัญที่สุดอยู่ตรงนี้ นะจุด stop loss ก็คือตรงนี้เลย นะครับ
ค่ะ อ่ะ ต่อต่อไปถามถึงปตทค่ะ
ตัวแม่ใช่ไหมฮะ
ปตทตัวแม่
ปตทตัวแม่ปตทตัวแม่เนี่ยเขาขึ้นไปถึงสามสิบสามบาทห้าสิบตังค์เลยนะ นะครับ สามสามจุดห้า สามสามเจ็ดห้า แล้วก็ยุบย่อลงมาเพราะงั้นยุบย่อลงมาตรงนี้เขามี neckline อยู่เส้นตรงนี้ประมาณสามสิบเอ็ดสลึง นะครับก็ คือคือคิดว่าน่าจะ sideway ค่อยๆนิ่มๆแล้วก็อาจจะไหลลงมาหาหาฐานราคาใหม่ นะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้ นะครับมันก็ยังไม่ไปไหนอะยังเป็น sideway ใหญ่ๆแต่ตรงนี้กลับขึ้นไปได้ถือว่าดี กลับขึ้นไปได้ถือว่าดีเนี่ยช่วงที่เขาหลุดลงมาแล้วพยายามจะผ่าน
อืม ค่ะ
นะหลุดลงมาแล้วก็หลุดอีก
จริงๆเขาเหมือนจะดีแล้วนะพี่อ่านเขาทะลุแถวแถว แถวแถวสาม
เหมือนเหมือนจะดีแต่อย่าลืมว่าตรงเนี้ย ถ้าคุณดูดีๆเนี่ยมันมันจะเป็น V shape กลับหัวลงมา กลับหัวลงมามันก็จะมี support อยู่จุดนี้กับจุดตรงนี้สำคัญมาก
อืม ค่ะ
เขาถึงบอกว่ารอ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 ซื้อด้านล่างได้ ยังรอซื้อได้อยู่นะก็ประมาณสามสิบเอ็ดสลึงสามสิบเอ็ดห้าสิบก็รอรอได้อะคือคือหุ้นหุ้นปตทเนี่ยคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ช่วงเขาขึ้นน่ะเขาจะขึ้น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 ไปแล้วก็พักแต่ช่วงเขาปรับตัวลงมามันจะซึม
อืม
แล้วก็ปรับปรับปรับลงมานะครับพอปรับลงมาถึงจุดหนึ่งแล้วนิ่งสร้างฐานราคาได้อันเนี้ยถือว่าดี คือมันต้องเป็นระยะเดือนนะ
อืม
ใช่ไหมคุณจะเล่นเขาเป็นระยะวันอย่างปตทสผเนี่ยคุณจะเล่นสักสองวันสามวันเนี่ยได้แต่ถ้าปตทเนี่ยสองสามวันเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เห็นอะไรเลยนะเห็นราคาเดิม
<laughs> ค่ะ อืม
คุณก็จะเห็นราคาเดิมต่อไป อาทิตย์หนึ่งคุณก็ยังเห็นราคาเดิมต่อไป มันจะเป็นอย่างเงี้ย สลึงหนึ่ง
อืม
ลบมากสุดก็สอง step
ค่ะ
ถูกไหมฮะอ่าโดยเฉลี่ยนะมากที่สุดก็จะอยู่ที่สอง step อยู่ step หนึ่งสอง step square อย่างเงี้ยอ่าใช่ ตรงนั้นเป็นระยะเดือนมากกว่านะที่จะดูอย่างเงี้ยก็คือรอรอซื้อ support แหละ นะครับ
อืม ค่ะ ตัวสุดท้าย วาอัพค่ะ ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี คัดตรงไหนดี ไม่แน่ใจคุณผู้ชมมีต้นทุนเท่าไหร่
พอพูดถึงเรื่อง cut เลยใช่ไหมฮะ
อืม
คือถ้าจะ cut นะ ถ้าจะ cut เลยเหรอ มันควรจะต้อง cut ไปแล้วเนาะ
แต่จริงๆเนี่ยมันก็ sideway up นะพี่
ก็พยายามจะทำให้เป็น sideway up อยู่เนี่ย เจอละเจอละ
เออ <laughs> เนี่ยพอมาเจอสองแท่งแดงล่าสุดเนี่ยนะ
คือมันก็มีนะแต่แต่ต้องบอกบอกบอกจริงว่า อันนี้ตีตีเส้นแบบ bias นิดนึงนะ เพื่อเพื่อให้ได้เห็นเส้น support ที่แท้จริงนะ
ค่ะ
support ที่แท้จริงคือจุดต่ำของวันนี้เลย นะครับ อยู่ที่สามบาทสามสิบตังค์นะห้ามหลุดเด็ดขาดเลย คือเราตียังเส้นนี้ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตีลงมา
คือพี่หวานตีหางด้วยใช่ไหมเอาหางด้วยนะ
เอ่อให้ให้เขาอยู่ อะไรนะ
เอาหางมันด้วยนะ
เอาหางคือเอาหางตรงนี้ใช่ไหม
ตีโลอะ โลเอาเอาถึงสุดเอาที่หางเลยนะ
ตรงนี้ ใช่ก็คือต่ำวันเนี้ยคือคือห้ามหลุดเด็ดขาดเลย คือถามว่าจุด stop loss อยู่ที่ไหนอยู่สามบาทสามสิบตังค์นะ
อืม
แต่ถ้าคุณเอาเส้นนี้กลับขึ้นไปข้างบนนะ แล้วคุณตีเส้น
ค่ะ ตีพาราเรลไป
เส้นที่จะ จากจุดนี้ขึ้นไปมันหลุดไปตั้งนานแล้วอะ มันหลุดในระหว่างวันไง
อืม
มันหลุดในระหว่างวันไปแล้ว คราวนี้เราอยากจะได้ชัวร์คือสักนิดหนึ่งเราก็เอาเส้นข้างบนเนี้ยที่มันเป็นเส้นเนี้ย เอาลงมา แตะสองจุดนี้ แตะประมาณสองจุดนี้ขึ้นไป ก็จะได้ประมาณตรงราคาที่เป็น low เดิมของเขาไป ถูกไหมมันหลุดหนึ่งหลุดสองเพราะงั้นน่าจะ
ค่ะ
sideway ด้านข้างได้ เพราะงั้นห้ามหลุดเด็ดขาดสามบาทสามสิบตังค์
อืม
ถ้าหลุดสามบาทสามสิบตังค์อันนี้ถือว่าแย่ละ ก็จะไหลลงมาก็มาจุดที่หนึ่ง จุดที่สองตรงนี้ จุดที่สามแล้วก็ปิด
ค่ะ
gap ตรงนี้
อืม
อ่ะตรงนี้จะสำคัญละ
ค่ะ
เนาะ
อันนี้จะต้องเฝ้าวันนี้เฝ้านิดนึงแล้วกันนะคะอย่าหลุดโลวันนี้สามบาทสามสิบ
นะ อืม
ถ้าหลุดโลวันนี้ก็ออกมาก่อน
ถ้าปิดต่ำกว่าลงมาก็ถือว่าไม่ดีแล้วล่ะนะ
อืม
อืม
ก็ตีตีแบบนี้คุณผู้ชมจะได้มีจุดในการตัดสินใจอุ้ยเรารอให้ลงมาถึงปิดแก็บไม่ไหวแล้วพี่หวาน
ปิด gap ด้านล่างนี้เลยเหรอฮะ
ไม่ไหว
ก็ก็ก็ดูก่อนแล้วกันดูก่อน
ไม่ไม่ไหวไม่ไหวแล้วพอเราตีแบบนี้ตามพี่หวานปุ๊บเราจะมี step ในการถอยนะคะในการตัดสินใจเนาะ
ก็ค่อยๆค่อยๆตัดสินใจเอาคือคือถ้าหลุดจากตรงนี้เราก็ต้องคือถ้าคุณเป็น
อืมอืม
pure technical แล้วเนี่ยคุณก็ต้องยึดวินัยทางด้านเทคนิคให้ได้นะ
ค่ะ
ก็ต้องยึดวินัยทางด้านเทคนิคให้ได้ก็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 เป็นอย่างนั้นแหละถึงจุดขายก็ต้องขายอ่ะ
อืมค่ะ
นะถึงจุดขาย ถ้าถ้าเป็น sell แล้วคุณไม่ขายคนอื่นก็ขายตลาดก็ขายอยู่ดี
ค่ะได้ครับ
คือคือต้องต้องยอมรับว่า investor ที่อยู่ในตลาดใช้เทคนิคในการตัดสินใจอยู่เยอะมากนะ
อืม
มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
ค่ะ
ถูกไหมฮะอืมอย่างน้อยๆแล้วก็เราก็ไปถามดูสิพวก
อ่า
robot trade พวก เอ ไอ trade เนี่ยโปรแกรมเทรดเนี่ยเขาใช้อะไรในการคำนวณล่ะ
ค่ะ
เขาใช้ค่าความเสี่ยงมั่งหรือไม่ก็ใช้เทคนิค pure มั่ง
อืม
ใช่ไหมฮะ อ่าอันนั้นก็เป็น value การซื้อขายที่เยอะ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราไปดูได้นะ value การซื้อขายของโปรแกรมเทรดต่อวันเท่าไหร่
ใช่เดี๋ยวนี้ต้องดูด้วยพี่หวาน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เยอะเดี๋ยวนี้เยอะ
อืม
อืม
ค่ะได้ค่ะพี่หวานวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับยินดีครับคุณจอยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับโชคดีครับ